ในเบื้องต้นเนี่ย ในช่วงแรกๆเนี่ยพี่ก็ให้เขียนประโยคแค่ผู้ชายเตะหมา นั่นคือ SVO ถูกป่ะ step 2ก็ยังเป็น SVO อยู่นี่แหละแต่พี่ได้เพิ่มสิ่งที่เรียกว่าส่วนขยายเข้าไป ใช่ไหมผู้ชายคนที่ยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยผู้ชายคนที่ยืนอยู่หน้าบ้านเตะหมาตัวที่นอนบนถนน แต่มันก็ยังเป็น SVO อยู่ดี ถูกไหมครับ step 3 step 3พี่ได้มีการ <coughs> ลดรูปถูกไหม พี่ได้มีการลดรูป ไอ้ส่วนขยายนี้พี่จัดการลดรูปไป แต่มันก็ยังเป็น SVO อยู่ดี โอเคมันก็แค่3หน่วยอยู่ดี ใช่ไหมครับ แล้ว ต่อไปเรื่องต่อไปเนี่ย พี่ได้มองให้ทุกคนมองเห็นประมาณว่าตัวเชื่อมเรียนไปแล้วถูกไหม พี่ได้ ให้ทุกคนเนี่ยมองประมาณว่าให้เอา SVO ที่เราทำกันไว้ เป็นแล้วเนี่ย2อันมาอยู่ด้วยกันโดยใช้ตัวเชื่อมตัวหนึ่ง เก็ตไหม มันก็ยังเป็น unit SVO SVO อยู่ดี ถูกไหมครับโดยแต่ละ unit มันจะมีส่วนขยาย ก็ตามใจถูกป่ะ ในส่วนขยายจะยัดไส้จะลดรูปก็เชิญ เก็ตไหม ยิ่งประโยคยาว ยิ่งจะมีความสำคัญว่า เฮียกูต้องเขียนทีละ unit โอเคป่ะกูต้องเขียนทีละปึก กูต้องเขียนผู้ชายอ้าวกูก็ต้อง the man ก่อนนะกูเห็นผู้ชายคนที่อยู่หน้าบ้านนี่กูต้องเปิดลิ้นชัก ยัดไส้นะเว้ย แล้วเตะหมากูต้องเปิดลิ้นชัก verb ใช่ไหม ต้องไปทีละ unit เห็นนะครับไม่สามารถเหมือนกินข้าวครับไม่ใช่ไม่มีทางที่จะแบบเห็นข้าวแล้วกวาดทีเดียวหมดจานเนี่ยมันไม่มีทางคือยังไงก็ต้อง ทีละคำทีละคำค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเขี่ยเอากินไอ้นี่ก่อนเอาวันคำนี้กูจะกินไอ้นี่กับไอ้นี่ มึงก็กันประมาณกัน โอเคไม่มีที่จะแบบ1 2 3แล้ววึบ ไม่มีทาง มึงตายมึงเขียนไม่ได้หรอก โอเค แบ่งเป็นถ้าเกิดอย่างนี้ถ้าเกิดประโยคอย่างนี้ พี่ก็มอง มอง unit ใหญ่ออกมาเป็น 2 อัน โดยใช้ตัวเชื่อมเป็นตัวแยก โอเคพี่รู้แล้วว่าพี่จะต้องเขียน SVO 2 ชุด อ้าวแล้วก็พี่ก็ค่อยๆมาอ้าวชุดแรกกูต้องทำยังไง ชุด 2 กูต้องทำยังไง เห็นไหมอ้าวออมมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษโทษออม แต่ทีนี้ตรง if clause เนี่ย ปรากฏว่าตัวเชื่อมเนี่ยมันอยู่ข้างหน้า ถูกปะก็ประมาณว่า <coughs> ตัวเชื่อมอยู่หน้าแล้วก็ SVO comma SVO เห็นไหม The girl were crying The girl were crying นะครับ unit นี้กับ unit นี้ถูกไหม unit แรกคงไม่มีปัญหา unit the girl คงไม่มีปัญหา unit were crying unit were crying ก็ไม่มีปัญหาอะไร ถูกในตัว คือมันถูกในตัว to be บวก ing คำนามมี article ถูกในตัว แต่มาอยู่ด้วยกันแล้วมันผิด ใช่ไหม ถามหน่อยว่าผิดที่ไหน โอเคไหม เปลี่ยนมีวิธีทำให้ถูกอยู่เนี่ยก็คือ อาจจะใส่ใช่อาจจะใส่ s ที่ตัวนี้ หรือเปลี่ยนตัวนี้เป็น was คือสร้างความสัมพันธ์ให้ได้ สร้างความสอดคล้องให้ได้ แค่นี้เห็นไหมครับ ถึงตอนนี้นะครับ ใช่ครับ ที่ verb ช่วยเนี่ย รู้ทันทีว่าข้างหน้าเป็นอะไรข้างหลังเป็นอะไรทันที ใช่ไหมเห็น verb ช่วยว่ารู้ทันทีว่าข้างหน้าหนึ่งหรือมากกว่าหนึ่งและรู้เลยว่าข้างหลังเนี่ย verb เนี่ยจะต้องหน้าตาเป็นยังไง ใช่ไหมครับ กลับเข้ามาเรื่องเมื่อกี้นะครับ คือเรื่องการรวมประโยค เรามองกันว่าคือมันเป็นอย่างนี้ถูกไหมเรามองว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ สีเขียวอาจจะมีติ่งแดงก็ขนม ขนมหรือเปล่า ขนมเปล่าเหรอก็เด็กๆใช่ไหมสีน้ำเงิน เอาสองประโยคมารวมกัน เอาสอง subject verb มารวมกัน โดยต้องใช้สีน้ำเงินด้วย สิ่งสีน้ำเงินเนี่ยเราเรียกว่าอะไรนะ ตัวเชื่อม ตัวเชื่อมก็มีหน้าที่ก็ตามชื่อคือเชื่อมประสานตัวประสาน เชื่อมประโยค เชื่อมประโยคเข้าด้วยกัน เอ๊ะตัวเชื่อมนี่ สำหรับ กับพี่นี่แบ่งเป็นกี่พวกนะ ใส่เป็นสองพวกเหรอ อ่าฮะ อ่า อ่า แบ่งเป็นสองพวกเหรอ อย่างนี้ใช่ไหม พวกแรกพวกแรกเรียก อีกพวกหนึ่ง เอ๊ะพี่เขียนว่าอะไรอ่ะ ไม่พี่เขียนมีตัวย่ออะไรป่ะ ไม่มีเหรอเอานอนห้าไปเลย ห้าตัวกับไม่ใช่ห้าตัว ห้าตัวนี่ทั้งกลุ่มห้าตัวมีกี่ตัว อ๋อมีห้าตัวนะอ๋อได้แก่คำว่าอะไรบ้าง And or nor but for แล้วกลุ่มที่ไม่ใช่ห้าตัว และอื่นๆซึ่งมากมาย นะครับ คำถามข้อแรกข้อหนึ่ง เมื่อกี้ตรงนี้มีคำว่า for อยู่คำ for เนี่ย ถ้าเป็นตัวเชื่อม แปลว่า เก่งว่ะพวกนี้ แปลว่าเพราะว่า ถ้ามันเป็นตัวเชื่อมมันจะแปลว่า because ซึ่ง because ก็มีอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม นั่นหมายความว่าถ้าพี่ใช้คำว่า because ก็จะกลายเป็นตัวเชื่อมที่ไม่ใช่5ตัว ถ้าพี่ใช้คำว่า for จะกลายเป็นตัวเชื่อมที่5ตัวซึ่งเดี๋ยวจะเข้าสูตรใช่ไหม1 2 3ทั้งคู่มีความหมายเหมือนกัน เพียงแค่พี่จะใช้ step ไหนในการเชื่อมแค่นั้นเอง เอ๊ะ for แปลว่า because เอ๊ะ and or and or nor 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 แปลว่าอะไรครับ อะไรนะ ไม่ใช่ทั้งสอง ไม่ใช่ทั้งสองคือประโยคนั่นหมายความว่า we ใช่ นั่นหมายความว่า we หมายความว่า verb ตัวนี้ กับ verb ตัวนี้ เป็น verb ที่เป็นปฏิเสธ ฉันไม่หิวเธอไม่หิวอย่างเงี้ย คือมันต้องเป็นคำเป็นปฏิเสธทั้งคู่ เห็นไหมครับมันก็คือ no or หรือ not or โอเคนะ งั้นขอถามเรื่องดอกจันเลยดีกว่า ดอกจันมีอยู่3ดอกถูกปะ ดอกจันดอกแรก ถ้าใช้ คือไอเดียคือถ้าใช้5ตัวเนี่ย จะต้องขนาน โอเคไหมไอเดียคือ แต่พอมันเป็นคำพูดที่ต้องเป็นภาษาเลคเชอร์ภาษาเขียนก็ต้องออกมาเป็นถ้าใช้ตัวเชื่อม5ตัวนั้นประโยคทั้งสองข้างต้อง ขนานกันต้องเหมือนกันต้องมีความเท่ากันในเชิง grammar ในเชิง verb โอเคป่ะ ไอเดียก็คือ5ตัวเนี่ยจะต้องขนาน โอเคนะครับ อันที่สอง ถ้าไม่ใช่5ก็ ไม่จำเป็นต้องขนาน โอเค แล้ว ดอกจันดอกที่3คือ ถ้าไม่ใช่5ตัวนั้น ไอเดียคือบวก sv SV ใช่ปะ ตอนนี้อาจจะ O อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็เพราะเมื่อวานนี้ก็คุยแล้วว่าบางประโยคมันอาจจะไม่มี O ถ้าพี่เขียนก็ต้องถือว่าเป็น SVO แล้วนะเนี่ย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น สมมติวิเคราะห์ประโยคมาละ เนี่ยข้อสอบถามอย่างเงี้ย ข้อสอบถามอย่างเงี้ย ตอบอะไรอะ ต้องเติมอะไร คำที่ต้องหามาเติมเนี่ยแต่คือเติมอะไร หนึ่งใช้คำนามปะ verb adjective prepo ต้องเติมตัวเชื่อมใช่ไหม สิ่งที่ขาดอยู่นะตอนนี้คือตัวเชื่อม ตอบตัวเชื่อม โอเคไหมครับง่าย ไม่ยากหรอกครับ ไม่ยากหรอกครับเพราะ ถ้า ประโยคนี้ฉัน เตะ หมา เธอ ตี แมว ขาดตัวเชื่อม ใช่ไหม ขาดตัวเชื่อม ตัวเชื่อมที่จะเติมเนี่ย ผมจะเติมคำว่าอะไรมันก็แล้วแต่ผมป่าวะ ถูกป่ะ ผมเติมคำว่าแต่ ได้ไหม ถ้า ได้ไหม เพราะว่า ได้ไหม หลังจากได้ไหม ได้ไหม ไม่มีทางที่ใครจะบ้าถาม คือมึงถ้ามึงถามก็คือแบบไอ้ มันก็แล้วแต่กูป่าวะคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ผมจะต้องเติมตัวเชื่อมอะไรแต่ผมรู้ว่าผมจะต้องเติมตัวเชื่อม อือฮึใช่ไหม คงโจทย์หายากมากที่โจทย์จะเล่น โอ้โหตัวเชื่อมแล้วมันใกล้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 กันอย่างเงี้ยยกเว้นแบบต้องชัดเจน เป็นเหตุเป็นผลที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะกล้าถามกันจริงๆแต่ถ้าอย่างเงี้ยโอ้โห ใส่แม้ว่ายังได้เลย ฉันเตะหมาแม้ว่าเธอตีแมว ได้ป่ะได้หมดใช่ป่ะครับ เรื่องตัวเชื่อมจึงเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยาก ไม่ยากอะไร โอเคไหม นะครับบางที่เนี่ยบางโรงเรียนเนี่ยบางคุณครูเนี่ย เขาก็จะ สอนเขาก็จะบอกว่าตัวเชื่อมเนี่ยมันมีทั้งหมด7ตัว7ตัวนั้นเนี่ยเขามักจะพูดกันว่าคือ fanboy fanboy ก็คือ F A N B O Y S ซึ่งนี่คือ for นี่คือ and นี่คือ nor อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ but or yet so and or nor but for so yet แต่ของพี่แป้งเนี่ยได้เอา อีสองตัวเนี้ย ออก เพราะพี่ไม่คิดว่าพี่คิดว่า so เนี่ยมันขึ้นหน้าประโยคได้เรียบร้อยแล้ว นะครับคือก็ไม่เป็นไรครับก็ถ้าเกิด อยากจะ7ตัวก็ไม่ว่ากัน แต่สำหรับพี่เนี่ยพี่ไม่เห็นในภาษาอังกฤษสมัยใหม่เนี่ยพี่ไม่เห็นคำว่า so มาเป็นตัวเชื่อม และเข้าสู่ดอกจัน3ดอกนี้มานานละหมายความว่า so ขึ้นหน้าประโยคได้ so ขึ้นหน้าประโยคแล้วก็คอมมาเลยได้ ในเทปพี่ก็ต้องพูดถึงคำนี้ป่ะวะ for อ่ะ ใช่ป่ะโอ้โหหายากมากที่ for จะเป็นตัวเชื่อม พวกเรานี่ก็มีแต่ for me for you for him for her ใช่ไหม ซึ่งมันคือ preposition มันคือ preposition for แล้วบวกคำนามแล้วจบ For ที่พวกเรารู้จักเนี่ย มันเป็น for my friend for my friend ไม่ใช่ subject verb นะ for ถ้าจะเป็นตัวเชื่อมนี่ ถ้า for อุ้ยถ้า for จะเป็นตัวเชื่อมเนี่ย เปรียบเสมือนผมเขียน for ตรงนี้ แล้วผมต้องเขียน subject verb อีกชุดหนึ่งนะ เก็ตไหม พวกเราเนี่ยเขียนกันว่า for my friend แล้วก็จบ ซึ่งนั่นคือ preposition มันแปลว่าสำหรับ for ร้อยละ99เนี่ยต้องแปลว่าสำหรับ แปลว่าเพื่อ ไม่ใช่ตัวเชื่อมเห็นปะไม่ต้องแคร์ for ไม่ต้องแคร์คำว่า for มากก็ได้ครับ เหลือ 4 ตัวเลยอะ He run but she is walking. อ้าวเรามาวิเคราะห์เด้แต่ละ unit แต่ละ unit นี่คือ unit ใหญ่เลยนะ ถ้า unit ย่อยก็คือแยก subject แยก verb แยกอะไรเลยโอเคป่ะ นี่ unit ใหญ่เลย ประกอบขึ้นจากแค่3 unit ชุดหนึ่งแล้วก็ตัวเชื่อมแล้วก็ชุด2พี่ถามว่าแต่ละ unit มันถูกใช่ไหมถูกป่ะ แต่ละ unit มันถูก มีประโยคนึง แล้วก็ใช้ตัวเชื่อม แล้วก็มีอีกประโยคนึง ในแต่ละ unit ถูก แต่มาอยู่ด้วยกันแล้วผิด ผิดเพราะ ถ้าพี่ใช้ตัวเชื่อมตัวนี้ ข้างหน้าข้างหลังต้องเหมือนกัน ก็กลับเข้ามาสู่เหมือนเรื่องเมื่อกี้ว่า subject กับ verb ไม่สัมพันธ์กันนะแล้วกูจะแก้อะไร พี่ถามว่าประโยคนี้กูจะแก้อะไร <laughs> แก้ได้อะไรบ้าง แก้อะไรได้บ้างอ้าวก็ต้องแก้ คือกูไม่รู้กูเหมือนกูบอกว่าพวกมึงต้องแต่งตัวเหมือนกัน ถ้ามึงแต่งตัวมาแล้วไม่เหมือนกัน กูจะบอกกูไม่รู้แล้วเหี้ยว่าใครผิด โอเคป่ะ กูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครผิด อันดับที่หนึ่งพี่แก้ตัวนี้ พี่แก้ run ให้ ing ซะถ้าไม่แก้ตัวนี้ปั๊บ พี่ก็ต้องไปแก้ตัวนี้ ให้มันเหมือนกับไอ้ตัวนี้ walks อ้าวหรือไม่ก็ แก้ไอ้ตัวนี้แม่งเลย ก็มึงสร้างปัญหานัก ใช่ไหม กูก็ใส่ตัวเชื่อมอื่นแม่งเลย ที่ไม่ใช่กองนั้น ใช่ปะครับ เราเวลาเจอข้อสอบที่อยู่ในเล่มนี้เราก็มักจะบอกโอ้โหข้างหน้าต้องเป็นตัวยึด ข้างหน้าต้องเป็น he runs เนี่ยเป็นของหลัก ไม่อะไม่ใช่อะ he run ไม่ใช่ของหลักอะ